ย่อยยั่ง
บอสวัสดีค่ะ สวัสดีแม่เอฟ
ขมับ
ซีทุกท่านนะคะ
ขมับออกและเต็ง
พบกับเราในช่องพายเลิศลักษณ์นะคะ
พี่บัวขมับออกแล้วเมื่อวาน
บอเมื่อนี้มาเล่นน้ำผู้สาวค่ะเมื่อนี้มามาหาสาวอุ้มเนาะเมื่อนั้นไปหาสาวสาวยังก่อสาวนาโน่เมื่อนี้เปลี่ยนผู้สาวละค่ะนี่พร้อมละค่ะนี่ พอพันชั้นดี
ติดใจพอเติมติละเพิ่นนี่
อืมติดใจพอตึง
พอเติมอันเด้อบ่รอติดใจพอเติมแล้วเอา
หวานเนาะ หวาน ยายใส่
อือ
ไม่สนใจแต่ผู้บ่าวสนใจแต่ขนมอย่างเดียว
บ่ สนใจพอตึง
พอเติมมีแนวมาหลอก
กินหอดพอตึงได้ดนแล้วบ่ได้พ่อพอตึงพ่อแตาพี่อุ่น
อ่ะถ้าคุณกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเลยกินขนมเด้อ
จะมาจับอย่างเนาะบายอย่างเนาะเสียค่าดองไปแล้วนี่มาหาลวดลามลูกสาว
เดี๋ยวเลยกินขนมเด้อ เลิกเลิกขนมเด้อ
บ่งึด
ข่อย
เลิก
ไม่สนใจขนมเลยสนใจแต่ผู้สาว
บ่งึดบ่งึดยังว่าเนาะ มักผู้สาวบ่งึด จกหาแต่ผู้สาวเศร้าแล้วขนม
เดี๋ยวขนมเลย
บ่
เอ้ย
พุ่น
ขนมขนมขนม
ง่ายยาวเด้อนั่น
ขนมเร็ว
เอิ้น
ปาดงามแม่เป็นตาย่านแท้
อื้อน่าฮักคือหยัง
โอ้ยเห็นเห็นของตะวันบักอย่างไงเลย
เออไงดีแหละ
ไงหลี
ใหญ่กว่าเลิศอีกของตะวัน
อย่างไง เอ้าเดี๋ยวนี้ก็ออกมาได้
มาแตาใส่แล้วนี่
ว่าสิอันพาล่อไทย มันบ่ออกแกเทียมันปีนของ
<laughs> นี่นะ
ถอยเลยถอย
หูปิดคอกเองอีก
เออใส่กรงไว้
ปาตัง
ขึ้นปีน
ตาอีแตนปาตังกาอันนั้นล่ะติ
หมดแล้วรุ่นใหม่แล้ว
บ่รุ่นรุ่นใหม่นั่นแหมมันออกลูกและไป
ออกแล้วหลายแล้ว
คุณนายเป็นจังไดล่ะคือได้มานอนอยู่โอ้พญายทองแม่ล่ะยังไปตามเมื่อยแห้งแท้
ไปไป
โอ้ยน้องสิการ
ไปเก็บเห็ดนี่หยังมา เบิ่งเบิ่งเมื่อยบ่ไปเก็บเห็ดนั่น โอ้คือสิเมื่อยแห้ง
กาดเนาะพอตึงจกเองเลยล่ะจกเองเลย
ถอยเลยถอย
ง่าเพิ่นง่านั่นน่ะ
หมดแล้วพ่อเอ๋หมดแล้ว งูอยู่ง่ามเบิดบัด หมดแล้วพ่อเอ๋
นั่นนั่น
เออ อย่าไปเฮ็ดน้องสั่น เลิศแล้ว
ล้างเฮ็ดไม่เฮ็ดไม่
เรา เรามาดู บ้านอุ้มบุญนะคะ มีทั้งตั๊กแตนปาตังก้า โอ้นี่ตีผดังไหมที่สร้างมาใหม่นี่คือสิบ่ได้ต่อสู้กันละวะนี่ เขาเลี้ยงด้วยหญ้านะคะ เลี้ยงด้วยหญ้า เออ
แห้ง โอ้ยกอดกันแล้วนั่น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 ขาเลี่ยงดอกกอดกอดลูกสาวไปแกเด้โอ้ย โอ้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 บ่ได้แล้วคุณอาจูออกอีก
โอ้มืดมืดมืด
เดี๋ยวหน่อยก็ออก เออ
เห็นว่าข่อยเป๊บ
อยู่ใกล้อยู่ใกล้บ้านลูกพี่เด้เพิ่นเห็นลูกพี่เพิ่นเฮ็ด
เห็นว่าเป๊ะๆข่อยก็ขึ้นได้อยู่ได้ล่ะ ได้ลูกคือกัน
ผู้เบาขาเดี่ยง
เศร้าไก่เศร้าเดียงแล้วแม่ค่าย ดีขึ้นมาแล้ว
โอ้ยเจะน่ะก็อยากเบิ่ง
โอ้ละ สามโตค่ะนี่ ทางนี้ก็กินเป็นคือกันเบิ่งว่าพุ่น
เอากินไป เอา
กินให้อ้วนกินเบิ่ง
มีชัยมีชัยเออก็สิเตียวได้นั่น
โอ้เบิ่ง ง่าลูกเพิ่นนั่นน่ะ จักจักว่าหนีบอีหยังได้เนาะพลุงพลัง โอ้ซื้อคอ
เอาผมเอาเองมาแล้ว
ง่าซื้อคอพ่อเพิ่นนะ
มาแล้วลูกมาแล้วมาแล้ว
ยังเป็นตาเฉียวเตะ
อุ้มมาแล้วมาแล้ว
ถือว่าน้อยแท้พอตึง
มาแล้วมาเบมาเบมาเบมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คือว่าเมาหลานมาบอกพอตึง
เอาเรื่องบาท
เครียดแล้ววะนี่เอาเครียดแล้วเครียดแล้วพ่อใหญ่เจอเครียดแล้วพ่อใหญ่เติงแล้วไปก็ไปเด้อได้กินแล้ว
เออหันหลังให้เขา ไปกับไปเด้อสิว่า นั่นเออสิไปกับไปเด้อผู้เบาโอ้ยมึงเดินเดินนอนอยู่อีก
เออ โอ้พ่อน่าได้โอกาสนอนนอนอยู่อีกวันนี้เอา
โอ้ย
โอ้
ไปน้องลูกไปน้อง
นออีหลาน
ไปน้องเบาเบาถอยไปน้องไปน้องเบา
เออ
นอน
เอาละไปเชียง
ผู้สาวก็นอนอ่อย ผู้สาวนอนอ่อยโอ้ผู้สาวหยัน
อย่าไปเชียงน้องเบาด้วยถอยถอย
ลูกทำไมอีหลาลูกเบิ่ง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 
ถอยถอย ถอยเลยถอย
เบิ่งขาที่หาเขาขึ้นละ
มันสิเลี้ยงก็กะ บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ถอยถอยเบา
บ้านไก่อยู่ไก่คนเด้
ง่าง่าง่า
ง่ายแล้ว
ลูก
ง่า
ง่ายแล้วไม่ได้น้อยคือเก่าอย่าเบียดเนาะ
พ่อใหญ่อุดสิให้ให้เจ้าได้นั่น พอตึงมันมีเงินเสียค่าดองเลยนี่ ขาที่หากับเฝ้าออกกันนี่ฮะ
ขาหาออกเลยป้าดใกล้สิย่อยแล้วนี่
เฮ้ยเบา
แม่นบ่มีผัวแล้ว ขาสั่นหางข่อยยังกัน
เบาเบา
เปิดผู้สาวเพิ่นกับพุ่นน่ะพุ่นน่ะมีกายมือหน่อยไกลได้พุ่นน่ะอย่าดม โอ้ยลูกข่อย เด็กหน่อยเด็กหน่อยมักกันค่ะนี่อุ้ยอย่าดม
เบาถอยเลยเห็นเนาะถอยถอย
<laughs> ง่าเจ้าเหย้า
ถอย
อ่ะผู้สาวกับพ่อผู้สาวพุ่นนอนอ้อย
ปล่อยลุงเอ้ย
<laughs> ผู้บ่าวก็จะขึ้นอย่างเดียว เออพุ่น
ถอยเบาถอย
พุ่น
ถอย
พ่อก็ถอยลูกก็ยำ
จะก็สิอยากกอดตาสาวอย่างเดียว ลูกกับแม่น้อยเราไปนอนอ้อยเขาเฮ็ดหยัง
ผู้สาวผู้สาวนอนอ้อยอย่างเดียวเลยพุ่นพ่อใหญ่เติงก็คุ้มลูกอย่างเดียวยันง่ายันง่าเฮ็ดลูกเพิ่น
มันไม่ได้น้อยคือเก่าเนาะเออ
มันบ่ได้น้อยคือเก่า
มาเนี่ยมันไม่ได้น้อยคือเก่าแต่ของแต่ของมันแหลมนั่น
เครียดแล้วเบิ่งตาตาตาเครียดแล้วพอ เบิ่งตาลูกเจ้า อุ้มก็พ่ออุ้มเลยบัดนี้ ไอ้ของขนมมันน่ะ <laughs> เจ้าทิ่มก็บ่ไปเอาทิ่ม
ยิงมาได้ตะก็ได้ ขึ้นก้มน้อง
ขยโยกกันซื่อๆดอก
เออกอดข้อเลย
เพิ่น เพิ่น
ปั๊มเลย
คักแห้งคักแห้ง เพิ่นเครียดแล้วเครียดแล้วผู้เบา จะนอนก็นอนหยอกผู้สาวผู้เบาแต่นอนอ้อยแต่นี่
แน่แน่เดี๋ยวน้องนั่นกัน
ยังไรนั่นกระดาษตุ่มเอ้ย
แอะแอะแอะลูกแอะ
เอาปากไว้แล้ว
พอเติงพอเติงต้องปามเลิศลักเพราะว่า
ละลายแล้วเอาออกไม่ได้ดอก เดี๋ยวก็ไข่เอา
เพราะว่าเลิศลักง่ายเง่ายันจิ้มน้องเพราะว่าบ่ได้น้อยคือแต่เก่าแล้วเออนอนอ้อยนอนอ้อยผู้สาวเออนอนเลยนอนเลย
เออเออขาหลังขาหลังใส่เบาอีกเอา
เออเอานอนเลยนอนเลยนอนเลยเออนอนนอน
เออ
อย่าไม่ถือน้องไม่ถือน้อง
เออเอานอนนอน
โอ้ยเออเอาเถียงกันแล้ว
เอาเบียดเบียดเออเบียดเบียดเบียดไอ้ขาเศร้าแข็งเออเบียดเบียดเออเบียดอุ้มเบียดเบียดอุ้มเบียด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยข่อยไม่ลุกยากแต่เนาะโอ้ยโอ้ย
อ่ะอ่ะโอ้โอ้แตกเต็งขาไปเลยเออเออเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขาหักแท้
โอ้ห้องแท้ห้องแท้
โอ้เนี่ยเราทำห้องโอ้เนี่ยเราทำห้องโอ้เนี่ย
โปวดอีดีอะไรปุ่นปุ่นเออนอนจังซี่นอนจังซี่
แหมอย่าคมนะเบา เลือดไป
เอาแล้วบัดนี้พ่อใหญ่ตึงเอาลูกมาฟังแล้ว ลูกกำลังพ่อกันดนดนพ่อกันเทียเอาลองเมืองลังหาขาที่
เอาอ่อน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 
โอ้ มันพอถอยแล้วมันเหยียบเหยียบเหยียบ
อย่าไปเหยียบนะ
เออเออ
เฮ้ยอย่าไปเหยียบนะ
เออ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 
เฮ้ยถอยอย่าไปเหยียบนะเฮ้ยถอยอย่าไปเหยียบนะ
บัดนี้เขาจะลุกขึ้นนั่นน่ะ โอ
อย่านอนไงล่ะอย่านอนลุกขึ้น
้
โอ้แต่ของมาย่างไงมันจะไปเหยียบน้องอย่าไปเหยียบ
โอ้ยลูกข่อยแม่ ฮะลูกข่อย
ก้มไว้ก้มมา ขาขานี่
น้องอุ้ย เสียตายเลยนี่
ขา
ขาเด็กเดี่ยงเนี่ยขาเด็กเดี่ยง
ยาอยู่กันที่ใกล้ก็อยู่นี่ต้องแย่งกันเหยียบเหยียบน้อง
ก็ บอปะบ่แม่นหยังผัดเกิด
ก็อยากเกยเนาะ
บ่ผัดเกิดมาเขาลุกขึ้นมาแล้วของสิเลี้ยงดับน่ะนะบ่แม่นหยังดอกขาไปปีนั่น โอ้ล่ะขากะลักขากะมักกันแห้งเนาะเบิ่งว่าพุ่นหอมกันพุ่น
ของแล้ว
พุ่น ดนๆได้พ้อกันเที่ยค่ะนี่
ลูกข่อยก็อ่อยเงียคักแท้ เห็นผู้บ่าวบ่ได้เลยนอนให้อย่างเดียว
พุ่น
โอ้
โอ้ยผู้ผู้บ่าวผู้บ่าว ผู้บ่าวสินอนผู้สาวบ่ให้นอน อยู่แล้วอยู่แล้ว มาเบิ่งดากสองสาวโอ้สองหนุ่ม อุ้มบ่ไปใส่มาใส่เลยอุ้ม อันคือกันก็ไม่ไข่แห้งแถบ้านเขาสูงจนถึน
เอ๊ะ
อุ้ม อุ้มก็ไม่ไข่แห้งแถบ่สูงเลยเบิ่งบ่สูงทำพี่เลิศเลยพุ่น
ลูกข่อยหุ่นดีอยู่
ว่าน้องดาวเตี้ยๆสูงซ้ำพี่เลิศอะไร
เอ๊ะ ถามเบิ่งหมดยังพอเติงไปเหมาร้านมาเลยบอกพอเติงไปเหมาร้านมาเออ
มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่แม่เอฟ
มาแล้วโอเอโอเอโอเอ
ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศด้วยนะคะ
มันมาแล้วน้องแต่เฮ็ดอะไรเนาะ
เออ
หมดแล้วหมดแล้ว
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจ
ก็ขอบคุณแม่ๆนะคะขอบคุณทุกทุกท่านนะคะ
รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ เก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของ
ที่นี่ก็ไว้สำหรับกันนะคะสวัสดี
พ่อแม่ ทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
มาลูกมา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 
โอ้ยังบ้านได้ย่อมอยู่ลูกข่อยยังมักเขาอยู่ปุ่นผู้สาวกับพ่อผู้สาว